สวัสดีครับ สวัสดีครับกับผมช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel อยากจะมาแนะนำนะครับ สินค้าของอุ๊ชิตับครับเป็นข้าวไรเบอรี่นะครับข้าวไรเบอรี่ดินภูเขาไฟพนมสวายนะครับ อร่อยที่สุดเลยครับพ่อแม่พี่น้องการันตีความอร่อยรสชาติอร่อยกว่าที่อื่นแน่นอนครับ เพราะว่าอุ๊ชิตับปลูกนะครับที่ดินในผืนในละแวกแถวบ้านผมเป็นภูเขาไฟร้างนั่นเองครับ ซึ่งมันมีแร่ธาตุในดินเยอะ แล้วก็ทำให้รสชาติข้าวนี่ชูแล้วก็อร่อยกว่าที่อื่นนะครับ วันนี้อุ๊ชิตับไปสีมาครับมีออเดอร์ 50 กิโลครับก็เลยจะมาถ่ายรีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้ชม หรือถ้าใครอยากสนใจก็สั่งได้เด้อพ่อแม่พี่น้องครับกิโลละ 50 บาทนะครับเพราะว่าคุณภาพครับจอจริงๆนะครับ ราคาข้าว 50 บาทนี้ถือว่าไม่แพงนะครับ ก็หนึ่งเราได้ช่วยชาวไร่ชาวนาด้วยนั่นเองนะครับผมมาดูครับ นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องครับ อุ๊ชิตับก็ไป สีมาเรียบร้อยแล้วครับ เป็นสีแบบธรรมดานะครับ สีคัดธรรมดาครับ ไม่ได้สี เป็น แบบข้าวกล้อง อันนี้เราสีคัดแบบธรรมดา เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ ดูว่ามันสวยขนาดไหนเด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เป็น ข้าวไรเบอรี่ดินภูเขาไฟพนมสวายครับ ซึ่งอุ๊ชิตับได้จำหน่ายไปหลายล็อตแล้วก็มีคำตอบรับ ออกมาว่าหูรสชาติอร่อยมากอร่อยมากครับ ตั้งแต่เคยซื้อข้าวไรเบอรี่ทานไม่เคยมีที่ไหนอร่อยเหมือนที่นี่ใช่แล้วครับ เพราะว่าที่นี่เป็นดินภูเขาไฟที่ดับร้างดับมอดไปหลายพันปีครับ ซึ่งในดินของในละแวกแถวนี้จะมีแร่ธาตุอนุดมสมบูรณ์นะครับ ไม่ว่าจะปลูกพืชชนิดใดก็อร่อยนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นมะละกอแตงโม ฝรั่งอะไรก็แล้วแต่ครับที่นี่ครับจะชูเรื่องรสชาติแล้วก็อร่อยมากครับพ่อแม่พี่น้องนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องหัวนี่อุ๊ชิตับสีแบบธรรมดานะครับ ซึ่งการสีเราสามารถสีได้หลายแบบครับไม่ว่าจะเป็น สีคัดนะครับ หรือไม่ก็สีข้าวกล้องนะครับ ผมอันนี้ก็ลูกค้าก็สั่งเป็นสีคัดเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ครับอุ้ยดูครับ สวยงามจริง ๆ ครับนี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตซูมนี่ครับวัดสวยงามมากครับข้าวไรเบอรี่ดินภูเขาไฟนะครับ พนมสวายนี่ครับเดี๋ยวตักจะตัก แล้วก็มาเทให้ดูเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ครับ โอ้สวยงามจริงพี่น้องเอ้ยดูครับ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย ไม่อยากจะพูดเลยนะครับนี่ครับ นอกจากความสวยของข้าวแล้วก็จะมี รสชาตินี่ครับรสชาติข้าวในละแวกแถวบ้านผมนี่จะเชิดชูในเรื่องของรสชาติอร่อยอร่อยมากครับใครซื้อไปมีแต่ชมแล้วก็มีแต่ซื้อซ้ำนะครับอย่างล่าสุดอุชิตับส่งไปที่นครนายกตอนนี้ก็ มีลูกค้าเก่าของนครนายกโอ้ยสั่งเพิ่มอีกนะครับประมาณ5เท่าเลยครับตอนนี้สั่งไปหลายสิบกิโลเลยครับตอนแรกเอาไป5กิโลตอนนี้โอ้โหสั่งไปประมาณ50โลครับ ก็นำไปกินด้วยแล้วก็ มีเพื่อนฝูงเขาสั่งซื้อด้วยนะครับก็เขานำไปขายเพื่อนฝูงต่อเนี่ยอันนี้เป็นข้าวไรซ์เบอรี่ครับส่วนอุชิตับก็จะมีทั้งข้าวไรซ์เบอรี่แล้วก็ข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลิอินทรีย์นะครับเป็นข้าวหอมมะลิอินทรีย์ดินภูเขาไฟพนมสวายนะครับ นี่ครับสวยงามมากครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ใครสนใจก็ โทรมาสอบถามได้นะครับ 0917806024 นะครับสามารถสั่งซื้อนะครับนี่ครับในราคากิโลกรัมละ50 บาทนะครับข้าวไรซ์เบอรี่นะครับข้าวหอมมะลิก็กิโลกรัมละ50 บาทเป็นข้าวอินทรีย์นั่นเองนะครับพ่อแม่พี่น้องรสชาติอร่อยมากครับใครสนใจก็สั่งได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ใครรักสุขภาพ ใครรักสุขภาพใครชอบทานข้าวไรซ์เบอรี่ใครชอบทานข้าวหอมมะลิอินทรีย์ดินภูเขาไฟพนมสวายก็อย่าลืมติดต่อมานะครับ 0917806024 ครับอุชิตับโดยตรงเพราะว่าอุชิตับปลูกเองขายเองนะครับผมไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางนะครับผมปลูกเองขายเองไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางและอุชิตับก็ใส่ใจในเรื่องของการเพาะปลูกนั่นเองใครอยากเห็นวิธีการเพาะปลูกของอุชิตับก็ไปดูในคลิปนะครับหลายๆคลิปที่อุชิตับลงไว้นะครับ search ดูว่าอุชิตับดำนานะครับมันก็จะขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวหอมมะลิข้าวอินทรีย์แล้วก็เราอุชิตับก็จะมีเทคนิคการทำให้ข้าวอร่อยนั่นเองใครอยากรู้ก็ไปลองหาข้อมูลด้วยว่าอุชิตับใช้เทคนิคแบบไหนกระตุ้นข้าวให้มันอร่อยนะครับผมโอเคครับผมนี่ครับ โอ้โห เดี๋ยวขอลาไปก่อนเด้อผมเป็นพี่น้องนี่ครับ สวยงามตามท้องเรื่องโอเคครับผมพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อใครสนใจก็สั่งมาเด้อนะครับ 0917806024 ครับผมสวัสดีครับ
วัดប្រមីព្រឹងក្លៀនវណូសារ៉ាដូរូសូសេនរៀនណាប៉ាតានចាស់រៀនគីថាចាប់ពាក្យសេនគ្រប់រៀនខមាត់យូសិនទនមានដែលខែនងយួចាយ។